ครับ วันนี้พรรคภูมิใจไทยได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคและ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มี วาระสำคัญที่เป็นที่สนใจ ของสื่อมวลชนนะครับก็คือกรณีเรื่อง ท่าทีของพรรคภูมิใจไทย กรณี การ เสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2550 นะครับ ในเรื่องนี้ที่ประชุมได้มีการ แสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางนะครับ และมีข้อสรุป กัน เกี่ยวกับร่าง ทั้ง3ร่าง ที่ได้เสนอเข้ามา สู่สภาเพื่อจะมีการพิจารณากันในวันพฤหัสนี้นะครับ สิ่งที่เราสรุปก็คือ พรรคภูมิใจไทยยังมีจุดยืน เดิม ก็คือว่า เรายังเห็นว่า ในสถานการณ์ ท่ามกลางความวิกฤตความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จากเหตุการณ์อุทกภัยก็ดี เรื่องของการบริหารงานผิดพลาดของรัฐบาลในหลายเรื่องเรื่องพลังงานการ ปัญหาเรื่องปากท้องซึ่งส่งผลให้พี่น้องประชาชน มีความเดือดร้อนอยู่เนี่ยนะครับเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความจำเป็นเร่งด่วน ที่ รัฐบาลควรที่จะต้อง เข้าไปทำหน้าที่แก้ปัญหา ก่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องถาม ในการ อภิปรายที่จะมีขึ้นในวันพฤหัสนี้ก็คือ ประชาชน จะได้ประโยชน์ อะไร จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่จะมีขึ้น นี่คือ เรื่องของเวลานะครับเราเห็นว่าสถานการณ์อย่างนี้เป็นสถานการณ์ที่ยังไม่เหมาะสม นอกจากเหตุผลเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ควร รัฐบาลควรที่จะต้องได้เข้าไปแก้ปัญหาก่อนแล้วเนี่ย เรายังเห็นว่าปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราก็คือปัญหาเรื่องความขัดแย้งในหมู่ประชาชน ซึ่งเป็นปัญหาร้าวลึกที่มันเกิดขึ้นมายาวนานหลายปี และเห็นว่า กรณีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นประเด็นหนึ่งที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งในหมู่ประชาชนมากขึ้น วันนี้มี เอกสารการแสดง ความไม่เห็นด้วยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีสติ๊กเกอร์มีเอกสารแจกจ่ายไปทั่วประเทศ นั่นแสดงเห็นว่าความ ไม่ลงตัว ในเรื่องของเวลาในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญยังเป็นปัญหาอยู่ เรื่องที่สองก็คือ เราเห็นว่า ประธานรัฐสภา มีการเร่งรีบในการบรรจุ เรื่องของ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นการเร่งรีบทั้งที่ ก่อนหน้านี้ มี ร่างของประชาชน ถึง3ร่างเข้ามาสู่การมาเสนอต่อท่านประธานรัฐสภามาก่อนและท่านก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ รายชื่อของประชาชนผู้ลงชื่อ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะมีการดำเนินการอย่างเร่งด่วน ก็ใช้เวลาอย่างมากก็ไม่เกิน2 เดือน ซึ่งก็สามารถรอได้ แต่ก็เหตุผลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีการ เร่งรีบบรรจุร่างของรัฐบาล ร่างของสสพรรคเพื่อไทย และร่างของพรรคชาติไทยพัฒนาเข้ามา คำถามที่จะถามก็คือแล้วท่านเอาร่างของประชาชนอีก3ร่าง ไปทิ้งไว้ที่ไหน โดย ประเพณีปฏิบัติสิ่งที่สภาแห่งนี้ได้ถือปฏิบัติตลอดมานะครับ ในกรณีที่มีร่างพระบัญญัติที่ประชาชนได้เข้าชื่อเสนอเข้ามาเป็นร่างพระบัญญัติเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีการตกไปเนื่องจากมีการยุบสภาปกติร่างที่เป็นร่างของประชาชน ก็จะได้รับการหยิบยกขึ้นมาพิจารณาต่อ แต่เรื่องนี้อยู่ในกระบวนการซึ่งท่านรอได้ แต่ท่านกลับไม่รอนี่คือประเด็นที่จะต้องถามว่าเพราะเหตุใดถึงเร่งรีบ เป็นการเร่งรีบทั้งที่รัฐบาลมีเรื่องเร่งด่วนแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของสภา แต่สภาแห่งนี้ก็มีความยึดโยงเกี่ยวกันเป็นเนื้อเดียวกันกับ ทางรัฐบาลอยู่นะครับ เรื่องต่อมาครับเราก็เห็นว่าการเสนอร่าง ทั้ง3ฉบับ เป็นการ เสนอเพื่อให้มีการ แต่งตั้งสสร.เข้าไป ร่าง รัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ขึ้นมา คำถามก็คือว่า บรรดาเหตุผลและหลักการทั้ง3ร่างที่ท่านได้เสนอมา อ้างเหตุผลต่างๆนานาว่ารัฐธรรมนูญ 2550 เป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาที่มาไม่เป็นประชาธิปไตยมีเรื่องต่างๆและแต่หลักการและเหตุผลที่ท่านใส่มาในนี้ คำถามที่ผมจะถามก็คือว่าแล้ว ท่าน จะทำให้หลักการและเหตุผลที่ท่านต้องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย จะเข้าไปสู่กระบวนการ ที่จะบรรลุตามความต้องการของผู้ร่าง ได้อย่างไร เพราะเมื่อดูแล้วเนี่ย หลังจากที่มีการเลือกสสรมาแล้ว มันเหมือนกับว่าสภาแห่งนี้คือรัฐสภาเนี่ยนะครับมีการ มอบให้สสรซึ่งท่านเสนอมารวมแล้ว99ท่านเนี่ยเป็นผู้ไปทำมาจนเบ็ดเสร็จ การทำอย่างนี้มันเหมือนกับ ท่านกำลังตีเช็คเปล่า ให้เขาไปกรอกข้อความเอา ซึ่งในที่สุดแล้วจะเป็น อย่างที่ท่านต้องการหรือไม่ สิ่งที่เราค่อนข้างเป็นห่วง ก็คือว่า วันนี้มีข้อกังวลอยู่มากมาย จากสังคม ว่าที่สุดแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญที่จะมีการไปร่างกันเนี่ย มันจะทำให้ ร่างแล้วจะเป็นไปตาม ความต้องการ ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับไอ้มาตรา 291 ที่มีการเสนอให้มีการตั้งสสร เราเห็นว่าสสรการได้มาซึ่งสสรเนี่ย ก็ไม่พ้น เป็นกลุ่มบุคคล ที่ รัฐบาล หรือพรรครัฐบาล สามารถที่จะไปกุมสภาพ กำหนดทิศทางให้รัฐธรรมนูญได้เป็นไปอย่างที่ ต้องการ ซึ่งอาจจะมีผลว่าในที่สุดแล้ว สิ่งที่มีการพูดกันว่า รัฐธรรมนูญจะเป็นประชาธิปไตย แท้จริงแล้วนี่เป็นการร่างจากพวกมากลากไปตามใจปรารถนาของผู้ที่กำหนด ทิศทางได้ ซึ่งมันจะไม่ใช่เป็น รัฐธรรมนูญ ที่เป็นประชาธิปไตย แต่เป็นรัฐธรรมนูญของกลุ่มคนที่อยากจะกำหนด ซึ่งจะเป็นที่มาต่อมาว่าวันนี้สิ่งที่ แม้ใน ร่างที่ท่านได้เสนอมาเนี่ยนะครับ ท่านจะมีการ กำหนดไว้ว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นรัฐธรรมนูญที่จะต้องไม่มีการเปลี่ยนรูปการปกครอง ไปในทางอื่น ก็ตาม แต่ความหมายมันคืออะไรล่ะครับ ยังมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่มากมาย ที่ เมื่อดูจากหลักการโดยเฉพาะหลักการของที่ท่านฉบับของท่านสุนัย จุลพงศธรกับพวกหรือ ของพรรคชาติไทยพัฒนา ที่ได้มีการเสนอมาหลักการเหล่านั้นเนี่ยเราเป็นห่วงว่าในที่ สุดแล้วมันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคมในรูปแบบใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ ที่ประชุมของ พรรคภูมิใจไทย เราจึงยังเห็นว่า เรายังไม่เห็นด้วย ที่จะต้องมีการพิจารณา ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันเพื่อจะมาแก้ไข อย่างไรก็ตาม เราก็ยอมรับว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อเทียบถึงจำนวนสส ถึงแม้จะบวกกับ ทางด้านสวก็ตามเนี่ยนะครับ พรรครัฐบาลก็มีสิทธิ์ที่จะมีแนวโน้มที่ได้มีคะแนนเสียงข้างมากในการที่จะลงมติไปในทิศทางที่จะเป็นประโยชน์ได้ พรรคภูมิใจไทยเราเห็นว่า ถ้า ผู้เสนอร่างได้ยืนยันรับรองว่า ในหลายประเด็น ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านจะไม่เข้าไปแตะต้องซึ่งอาจจะมีผลกระทบเนี่ยนะครับ เราจะมีการรับฟัง และจะพิจารณากันอีกครั้งโดยเฉพาะประเด็นหลักๆอาทิเช่นนะครับ ถ้าท่านรับว่าท่านจะไม่ไปแตะต้องในหมวดพระมหากษัตริย์ ท่านสามารถที่จะทำให้รัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญ ที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจริง สองก็คือ ท่านจะ ไม่เข้าไป ร่างรัฐธรรมนูญ ที่มีผลทำให้ สถาบันศาล จะต้องได้รับผลกระทบ จากวิธีคิดของกลุ่มของท่านที่มี อคติต่อสถาบัน ถ้าท่านสามารถที่จะทำให้สถาบันศาลยังดำรงไว้ซึ่งเป็นศาลสถิตยุติธรรม เป็นศาลที่ เป็นที่พึ่งของประชาชนได้เหมือนเดิม ดังที่เคยท่านดังที่ เคยเป็นมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน และสามก็คือว่าท่านจะไม่ใช้กลไกในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ไปทำให้ องค์การอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ ถูก รัฐธรรมนูญเข้าไปแทรกแซงจนเสียความเป็นอิสระ ถ้าท่านอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งเราจะมีการอภิปรายถ้าท่านตกปากรับคำว่ารัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นนี้ท่านจะไม่ดำเนินการอย่างนี้ก็จะเป็นเหตุในการที่เราจะพิจารณาว่าจะมีการรับรัฐธรรมนูญ ที่ท่านได้เสนอร่างเข้ามาหรือไม่ นะครับนี่คือสิ่งที่ประชุมได้มีมติกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่รับนะครับจนกว่าจะรับฟังและท่านยอมรับในสิ่งที่เราเสนอ